บทท18ภรมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวัมเมสุตังเอกังสมยังระควาสาวัตถิยังิวิหารติเชตาวเนอนาถะบินทิสัตสะอารเมตตระโขพิขวาพิขุอามันเตศิพิขโวติพระทันเตติเตพิขูพัขวาโตปัจจโสสูงพะควาเอตตะทาวจะเมตตายะพิขวเวเจโติมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะ ภูรีกตายะยานีกตายะวัตถุกตายะอนุณติตายะปาริจิตตายะสุสะมารัตธายะเอกาทะสานิสังสาปฏิกังขากะตะเมเอกาทะสาสุนางสุขังสุปะทะสุปติสุขัง,ป,ะะป,ฏขงปฏิพุช,ชติณนะปาปังกังสุปินางปัสสติมนุษยานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันไตรักขันตินาสัตอคีวาวิสังวาสัตังวากากะมมติตุวะตังจิตตังสมาธิยติมุขะวันโนวิปัสสีทติอสาสัมมุตโโหกาลังกะโรติอุตริง อปติวัชโตประมะโลกาโรกูปะโคโหติเมตายะพิคเวเจโตมุติยาเอสอาเสวิตายะภาวิตายะพระคุลิกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปาริจิตายะสุสามารถายะอิเมเอกาทะสานิสังสาปฏิกังขาอัตติ อนุทิโสพระนามตตาเจโตมุติอัตติโอทิโสพระนามตตาเจโตมุติอัตติทิสาพระนามตตาเจโตมุติกาติหากาเรหิอนุทิโสพระนามตตาเจโตมุติกาติหากาเรหิโอทิโสพระนามตตาเจโตมุติกัติหากาเรหิทิสาพระนามตตาเจโตมุติปัญจหากาเรหิอนุทิโสพระนามตตาเจโตมุติสัตตหากาเรหิโอทิโสพระนามตตาเจโตมุติ ทะสะหาการิหิต่สาพระนา,ามิตาเจโตมุติกะตะเมหิปัญจาหาการิหิอนุทิโสพระนา,ามิตาเจโตมุติ <c oughs> สัพเพสตาเวลาอพยาปชานิคาสุขีตนังปริหัตันตุสัพเพปนาเวลาพยาปชาอณิคาสุขีตนังประหาตันตุสัพ,พาาเพภูตาเวลาพยาปชานิคา สุข no สีตนังประหัตันตุสัพเพปุครลาเอเวราพยาปชานิคาสุขีตนังประหัตันตุสัพเพอตตะภาวะปริยาปนาอเว е ราพยาปชานิคาสุขีตนังพระหัตันตุอิเมหิปัญจะหาการิหิอโนทิโสพระนามิตาเจโตมุติกะตเตเมหิสัตตะหาการิหิโอทิโสพระนามิตาเจโตมุติสัพพาอิทิโยอเวราพยาปชานิคาสุขีตระนังพระหัตันติสัพเพปุริสาอเวราพยาปชา อนิคาสุข e ีตรังประหัตถุสัพเพอริยาอเวราอพยาปชานิคาสุขีตรังประหัตถุสัพเพอนาริยาอเวราพยาปชานิคาสุขีตรังประหัตถุสัพเพเทวาอเวราพยาปชานิคาสุขีตรังประหัตถุสัพเพมนุษาอเวราพยาปชานิคาสุขีตรังประหัตถุสัพเพวินิปปิกาเวลาพยาปชานิคาสุขีตรังประหัตถุ อิเมหิส ah oh ah an an at ัตหาการหิอริโสพระนามิตาเจโตมุติกตัมเมหิทัสหาการหิทิสาพระนามิตาเจโตมุติสัพเพปุรติมายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปชานีคาสุเคตนังปัะอันตุสัพเพปชิมายะทิสายาสัตตาอเวราพยาปชานีคาสุเคตนังัะอันตุสัพเพอุตรายะทิสายะทัส สัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตรังประหานตุสัพเทักินายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปชะนิคาสุขีตรังประหานตุสัพเภปุรติมายะอนุทิสายะสัตตาเวลาพยาปชะนิคาสุขีตรังประอานตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะสัตตาเวลาพยาปชะนิคาสุขีตรังประหานตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตรังประอานตุ สัพเพทคินายะอนุทิสายยะสัตตาเวลาพยาปัญานิคาสุขีตระนังแปะลันตุสัพเพเหตตะทิมายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปัญชานิคาสุขีตระนังพระลันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปัญชานิคาสุขีตระนังพระลันตุสัพเพปุรัติมายปุรัติยายะทิสายะปานาเวลาพยาปัญชานิค้าสุขีตระนังพระลันตุสัพเพปชิมายยะทิสายะปานาเวลาพยาปัญชานิคาสุขีตระนังพระลันตุ สัพเพอุตรายะที่สายะปานาเวลาพยาปชาณิคาสุขีตนังพระหันตุสัพเพทักขินายะที่สายะปานาเวลาพยาปชาณิคาสุขีตนังพระหันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปชาณิคาสุขีตนังพระหันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปชาณิคาสุขีตนังพระหันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปชาณิคาสุขีตนังพระหันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปชาณิคาสุขีตนังพระหันตุสเ ตัดที่มายะที่สายะปานาเวลาพยาปัชานิคัสกีตรังผอันตุสัพเพออุปริมายะที่สายะปานาเวลาพยาปัชานิคัสกีตรังผาอันตุสัพเพปุรัติมายะที่สายะภูตาเวลาพยาปัชานิคัสขีตรังผาอันตุสัพเพอปชิมายะที่สายะภูตาเวลาพยาปัชานิคัสขีตรังระอันตุสัพเพออุตรายะที่สายะ ภูตาเวลาพยาปรชานิคัสุขีตนังพระอันตุสัพเพทักขินายะทิสัยยะภูตาเวลาพยาปรชานิคัสุขีตนังพระอันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสัยยะภูตาเวลาพยาปรชานิคัสุขีตนังพระอันตุสัพเพปชิมายะทุอนุทิสัยยะภูตาเวลาพยาปรชานิคัสสกีตนังพระอันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปชานีคาสุเกตรนงปะลันตุสัพเพทัคขินายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปชานีคาสุเกตระนางปะหลันตุสัพเพเหตตาทิมายะทิสายะภูตาเวลาพยาปชานีคาสุเกตรนงปะหลันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาเวลาพยาปชานีคาสุเกตรนงปะหลันตุสัพเพบุรัติมายะทิสายะผราเวลาพยาปชานีคาสุเกตรนงปะหลันตุสัพเพปัชมายะทิสายะปู ปุคราเวลาพยาประชานีคาสุกีตรังพันตุสเพอุตตรายะทิสายะปุคราเวลาพยาประชานีคาสุขีตรังพันตุสเพทักกินายะทิสายะปุคราเวลาพยาประชานีคาสุขีตรังพันตุสเพปุรติมายะอนุทิสาปุคราเวลาพยาประชานีคาสุขีตรังพันตุสเพปัชิมายะอนุทิสายะปุคราเวลาพยาประชานีคาสุขีตรังพันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะปุคราเวลาพยาประชานี คาสุกีตะนงปราันตุสัพเพทักินายะอนุทิสายะปุคราวเวลาพยาปชานิคาสุกีตะนางปาันตุสัพเพเหตตะทิมายะทิสายะปุคราวเวลาพยาปชานิคาสุกีตะนางปาันตุสัพเพอุปปริมายะทิสายะปุคราเวลาพยาปชานิคาสุกีตะนางปาันตุ สัพเพปุรัติมายะทิสายะอัตตะภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัานีคาสุเกตตังปะหนตุสัพเพปชิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัานีคาสุเกตตังปะหนตุสัพเพอุตตลายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปริยาปันนาเวลาพยาปัานีคาสุเกตตังปะหันตุสัพเพทักขินายะทิสายะภาวะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัานีคาสุเกตตังปะหนตุ สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายยะปตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคัสกีตังหพระอนตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายยะปตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคัสกีตังหพระอนตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคัสุกีตังห์พระอนตุ สัพเพตกินายะอนุทิสัยยะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุคีตนะหนักันตุสัพเพเหตตทิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีตระหนังพันตุสัพเพอุปริมายะทิสายยะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังรันตุสัพพาปุรัติมายะทิสายะอิธิโยเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังรันตุสัพพาปัจิมายะทิสายยะ อิทิโยเอาเวลาพยาประชานิคาสุพีตรังภอันตุสัพพาอุตรายะทิสัยยะอิทิโยเอาเวลาพยาประชานิคาสุพีตรังภะอันตุสัพพาทักขินายะทิสัยยะอิทิโยเวลาพยาประชาในคาสุพีตรังภาอันตุ สัพพาปุรัติมายะอนุทิสัยยาอิทิโยอาเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังแปลันตุสัพพา aya, io, ha, ปชิมายะอนุทิสัยยาอิทิโยอาเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังแปลันตุสัพพาอุตรายะอนุทิสัยยาอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังแปลันตุสัพพาทักกินายะอนุทิสัยยาอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังแปลันตุสัพพาเหตตะทิมะทิเมามายะทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังแปลันตุสัพพาปุระ ปุปริมายะที่สายะอิทิโยเวลาพยาประชานิคาสุขีตรังภะอันตุสัพเพปุรัทิมายะที่สายะปุริสาเวลาพยาประชานิคาสุขีตรังภะอันตุสัพเพปชิมายะที่สายะปุริสาเวลาพยาประชานิคาสุขีตรังภะอันตุสัพเพอุตรายะที่สายะปุริสาเวลาพยาประชานิคาสุขีตรังภะอันตุสัพเพทัคขินายะที่สายะปุริสาเวลาพยาประชานิคาสุขีตรังภะอันตุสัพเพปุรัทิมายะอนุทัยสายะปุริสาเวลาพยาประชาน อน,น ini, อนิคาสุเกตันังปะหลาดตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะอนุสาปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุเกตันังปะหลาดตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุเกตันังปะหลาดตุสัพเพตักขินายะอนุทิสาปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุเกตันังปะหลาดตุ สัพเพเหตตะที่มายะที่สายะปุริสาเวลาพยาปัานีคาสขีตัณหะภาตุสัพเพอุปริมายะที่สายะปุริสาเวลาพยาปัานีคาสุขีตัณห์ภาตุสัพเพปุรัติมายะที่สายะอริยาเวลาพยาปัานีคาสุขีตัณห์ภาตุสัพเพปชิมายะที่สายะอริยาเวลาพยาปัานีคาสุขีตัณห์ภาตุสัพเพอุตรายะที่สายะอริยาเวลาพยาปัานีคาสุขีตัณหะภาณุสัพเพทักขินายะที่สายะอริยาเวลาพยาปัา สุคีตนังประดานตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสัยยาอริยาอเวลาพยาปชานิคาสุคีตนังประดานตุสัพเพปชิมายะอนุทิสัยยาอริยาอเวลาพยาปชานิคาสุค <S living> ีตนังประดานตุสัพเพอุตรายะอนุทิสัยยาอริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุคีอัตาังประริหานันตุ สัพเพทกินายะอนุทิสายยะอริยาเวลาพยาปัชานิค้าสุขีตนังประหาลันตุสัพเพเหตตาทิมายะทิสายะอริยาเวลาพยาปัชานิค้าสุขีตนังประหาลันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวลาพยาปัชานิค้าสุขีตนังประหาลันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชานิค้าสุขีตรังประหาลันตุสัพเพปชิมายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัญชานิค้าสุขีตนังประหาลันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังประหันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังประหันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอนาาเวลาพยาอนาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปะหันตุสัพเพปจิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตรังประหันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปัชาาปชนอนิคาสุขีตรังประหลันตุ สัพเพปุระทักกินายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนางประหันตุสัพเพเหตตะที่มายะทิสายยะอนาริยาเวลาอพยาปชานิคาสุขีตนังพระหันตุสั compass, like พเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหันตุสัพเพปุระทิมายะทิสายยะเทวาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนางพระหันตุสัพเพปชิมายะทิ สายะเทวาเวลาพยาประชานิคาะสุขีตนังพระลันตุสัพเพอุตรายะที่สายะเทวาเวลาพยาปัชานิค่ะสุขีตนังพระหลันตุสัพเพทคินายะที่สายะเทวาเวลาพยาประชานิค่ะสุขีตนังประหารนตุสัพเพ,พปุรัติมายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาประชานิค่ะสุขีตนังพระหลันตุสัพเพ,พปัชิมายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาประชานิค่ะสุขีตนังพระหลันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขีตรังประหันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขีตรังประหันตุสัพเพเหตตะทิมายะทิสายะเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขีตรังพระหันตุสัพเพอุปปริมายะทิสายะเทวาเวลาพยาปชย ปัานีคาสุกีตรังพระอันตุสัพเพภุรติมายะที่สายะมนุษสาเวลาพยาประชาน right? ีคาสุกีตรังพระอันตุสัพเพปชิมายะที่สายะมนุษสาเวลาพยาประชานีคาสุกีตรังพระอันตุสัพเพอุตรายะที่สายะมนุษสาเวลาพยาประชานีคาสุกีตรังพระอันตุสัพเพตักกินายะที่สายะมนุษสาเวลาพยาประชานีคาสุกีตนังพระอันตุสัพเพภุรติมายะอนุทิสา มนุษย์สาวเวลาพยาประชานิคาสุกีตรังปะหลันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสามนุษย์สาวเวลาพยาประชานิคาสุกีตรังปะหลันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสามนุษย์สาวเวลาพยาประชานิคาสุกีตรังปะหลันตุสัพเพทักกินายะอนุสาอนุทิสามนุษย์สาวเวลาพยาประชานิคาสุกีตรังปะหลันตุสัพเพเหตตะทิมายะทิสายะอนุทา เวลาพยาประชานิคารสกีตนังประหันตุสัพเพอุปะริมายะทิสายะมนุษษาเวลาพยาประชานิคารสกีตนังประหันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายยะวินิปปิกาเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังประหันตุสัพเพปัชิมายะทิสายะวินิปปิกาเวลาพยาประชานิคาสุขีตนังประหันตุสัพเพ อุตรายะทิสายะวินิปริกาเวลาพยาปชานิคาสุขีตนัางพระอนตุสัพเพทคินายะทิสายะวินิปริกาเวลาพยาปชานิคาสุขีตนัางพระันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะวินิปริกาเวลาพยาปชานิคาสุขีตนัางพระันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสาวยะวินิปริกาเอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนัางพระอนตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปริกาเวลาพยาปชานิคาสุขีตนัางพระันตุสัพเพทคินายะ นุทิสาวินิปริกาอนุทิสายะวินิปริกาอเวลาพยาปะชานิคาสุขีตรังพระัานตูสัพเพเหตตะทิมายะทิศายะวินิปริกาเวลาพยาประชานิคาสุขีตรังพระัานตูสัพเพอุปริมายะทิศายะวินิปริกาเวลาพยาประชานิคาสุขีตรังพระัานตูอิเมหิทัสหาการหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปิละปีละนังวัดเชตวา ปีละนายะปุปามคาตังวัดเชตวาอนุปะคาเตนะสันตาปังวัดเชตวาอสันตาเปนะปะปะริยาทานางังวัเชตวาอปะริยาทาเนนะวิเหสังวัดเชตวาอวิเหสายะสายสัพเพสตาอเวริโนหุนตุมาเวริโนสุขิโนหุนตุมา ทุกิโนสุขิตัตตาหุนตุมาทุกขิตัตตาติอิเมหิอัตถหาการหิสัพเพสัตตาเมตตาญาติเมตตาตังธรรมังเจตญาติติเจโตสัพพะพยาปาถะปริยุดถานุถาเนหิมุจจะตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพระมวิหาร ภาวนานิทิตตา